สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ สามารถนำไปเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตในการใช้ในการคิดพิจารณาตัดสินใจในความรักในความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Six of Wands The Empress Nine of Wands The Hangman Six of Swords The Star Eight of Swords Three of Swords Nine of Wands Nine of Pentacles ค่ะ ในความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวธาตุดินนะคะ คนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนในช่วงตอนนี้นะคะ มีความรู้สึกที่บ่งบอกจากหน้าไพ่ว่าในตอนนี้เป็นความรักที่เหมือนกับ เหมือนกับการพิสูจน์ เหมือนกับการพิสูจน์ใจคนอยู่หรือเปล่า พิสูจน์ใจทั้งตัวคุณแล้วก็คนรักนะคะ มันเหมือนการเดินทางออกมา เดินทางตามหาความรัก เดินทางเพื่อตามหาคนรักก็ได้นะคะ เพื่อที่จะพิสูจน์ใจคนนะคะ แล้วก็สู้ เป็นการสู้ สู้เพื่อ เพื่อหัวใจคุณ สู้ สู้เพื่อตัวเอง แล้วก็สู้เพื่อคนรักด้วยนะคะ ในที่นี้ ที่ผ่านมามันเหมือนกับความพยายามเกิดขึ้นกับตัวคุณ บางคนชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร เหมือนกับถูกปล่อย เหมือนกับถูกปล่อยให้อยู่อ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดาย หรือปล่อยให้สู้ตามลำพังอะ โดยที่ตัวคุณไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้มีการช่วยเหลือจากใดๆทั้งสิ้น เป็นการที่ต้องใช้หัวใจความคิดสติปัญญาของตัวคุณสู้กับทุกปัญหา หรือไม่ก็เหมือนกับเป็นการประคับประคอง เป็นการพยุงให้ความรักมัน มันยังคงอยู่อยู่หรือเปล่า สำหรับชาวธาตุดินที่ผ่านมา รู้สึกค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันในความสัมพันธ์ บางครั้งมันเหมือนกับอยากอยู่คนเดียวในบางอารมณ์ในบางเวลา เหมือนกับไม่ไหวแล้ว ไม่อยากสู้แล้วกับปัญหากับอารมณ์กับผู้คนกับสถานการณ์กับสิ่งแวดล้อม มันเหมือนกับอยากหนีอยากออกไปณจุดนี้มันหมายถึงความรู้สึกที่บอกว่า เหนื่อย บางครั้งคุณก็ไม่เอา บางครั้งคุณก็แบบไม่ไหวแล้ว อยากอยู่นิ่งๆจะได้ไหม รู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ในความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้ เพราะอะไรนะคะ เพราะอะไร เพราะเหมือนกับว่าตัวคุณเป็นคนที่คอยที่จะ สู้อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าในความรัก พยุงฝ่ายเดียวหรือเปล่า แก้ไขปัญหาฝ่ายเดียวหรือเปล่า ทั้งๆที่ตัวคุณ ก็ รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะคะ เหนื่อยเหมือนกัน อยากได้ความรักที่ดี อยากเจอคนที่ดี ตัวคุณเชื่อในความรักใน ในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่มัน มันเป็นสิ่งที่สวยงาม บางครั้งยังมีมุมแบบแวบ ถ้าอยู่คนเดียวคุณน่าจะมีความสุขมากกว่านี้หรือเปล่านะคะ เป็นความรู้สึกที่ออกมาจากหน้าไพ่ ถ้าอยู่คนเดียวน่าจะมีความสุขมากกว่านี้หรือเปล่า หรือว่า ถ้า ไม่คิด ใดๆทั้งสิ้นชีวิตมัน มันน่าจะดีนะคะ มันเป็นอีกมุมมองหนึ่ง มันเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในใจ ทำให้ชาวธาตุดินในช่วงตอนนี้จนคุณรู้สึกว่า ถ้าอยู่นิ่งๆแล้วมันไม่ทุกข์ก็ขออยู่นิ่งๆไปก่อนแล้วกัน ในความรักในความสัมพันธ์ เพราะบางครั้งเหมือนกับปรับเปลี่ยน ในหลายสิ่งหลายๆอย่างแล้ว แต่ในความรู้สึกในความสัมพันธ์มันก็ มันก็ยังเหมือนเดิม มันก็ยัง ไม่ได้พัฒนา ไม่ได้ทำอะไรที่ ที่มันดีขึ้นไป ไปมากกว่านี้เลย จนทำให้บางครั้งมันเกิดความชินชาในความรู้สึกนะคะ ในความรู้สึก เหมือนกับ อยู่นิ่งๆดีกว่า ไม่ต้องทำอะไร เพราะยิ่งทำอะไรยิ่งคิดยิ่งสู้ยิ่งทำอะไรเหนื่อย เหนื่อยแบบเหนื่อยเปล่าประโยชน์ เหนื่อยโดยที่แบบ ไม่ได้มีอะไรที่มันจะดีขึ้นไป ไปจากเดิม ไปจากเดิม อาจจะเกี่ยวเนื่องจากความสัมพันธ์ในความรัก บางทีมันเกี่ยวในเรื่องความรักสามเศร้า ความรักซ้อน การเป็นมือที่สาม หรือไปหลงรักคนที่มีเจ้าของ มันทำให้เกิดความทุกข์ความเศร้า และความรักมันก็ วนเวียน มันไม่สามารถที่จะเดินหน้าหรือว่าพัฒนาอะไรต่อไปได้ไปมากกว่านี้ในความรักในความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินทางมาถึงจุดนี้ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตาม ตามเวลาตามความเหมาะสม ตามเห็นสิ่งสมควรที่จะได้รับหรือยังไงต่อไปนะคะ แต่ในใจลึกๆแล้วในบางมุมบางเวลาสำหรับชาวธาตุดิน เหมือนคุณอยากหนีนะ อยากออกไปจากตรงนี้ อยากไปเริ่มต้นความรัก ครั้งใหม่ อยากเดินทาง ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ในใจ ในใจคิดแบบนั้น แต่มันมีบางเรื่องราวที่ทำให้ตัวคุณยังต้องกลับมาคิดพิจารณานะคะ ด้วยอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง น่าจะเป็นในเรื่องของการเงินมากกว่านะคะ ที่มันเป็นตัวสำคัญแล้ว มันทำให้คุณ ต้องคิดเยอะ ต้องคิดเยอะในการที่จะตัดสินใจทำอะไรในในช่วงตอนนี้นะคะ ในช่วงตอนนี้ต้องคิดหนักคิดเยอะนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าเลือกทำอะไร ถ้าอยู่นิ่งๆแล้วคุณปลอดภัย คุณไม่ทุกข์มากสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ก็นิ่งๆสงบศึกไว้ก่อนก่อนแล้วกันนะคะ ขอไพ่ช่วยอธิบายหรือว่าสรุปให้นะคะว่าในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนของชาวธาตุดินอยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษให้ไหมนะคะ ในช่วงตอนนี้ King of Swords Five of Wands Nine of Swords การอยู่แบบคนเดียวเปล่าเปลี่ยวแบบพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัดสินใจเด็ดขาด ถ้ารักก็รักไม่รักก็ขออยู่นิ่งๆ มันเหมือนกับเป็นการสู้รบจริงๆด้วย เป็นการสู้รบเป็นการช่วงชิงเพื่อให้ได้มาซึ่งความรักคนรัก มันเหมือนการต่อสู้ มันเหมือนเกม มันเหมือนสนามรบอีกย่อมๆขนาดเล็กๆหนึ่งๆที่จะต้องแบบสู้รบแล้วก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต้องเป็นความรักที่มันช่วงชิงนะคะ ทำให้สถานการณ์ในช่วงนี้สำหรับชาวธาตุดินแล้ว ถ้าคุณไม่สู้ คุณไม่ไหว คุณไม่ดิ้นรน คุณจะไม่รอดนะคะ จากความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเหมือนกับว่ามันต้อง มันต้องมีผู้ชนะ มันต้องมีผู้ชนะกับผู้แพ้ในความสัมพันธ์ เหมือนกับต้องสู้อ่ะ อืม ขอไพ่ขยายอีกแล้วกันนะคะ Queen of Pentacles Queen of Swords Seven of Swords จริงค่ะ มันหมายถึงการต้องสู้ บางทีความรักมันแบบมันลับๆ มันไม่สามารถเปิดเผยได้ มันไม่ชัดเจน เพราะยังไงจะต้องเด็ดเดี่ยว แล้วก็ต้อง ต้องสู้นะคะ ต้องสู้ถึงจะได้มาในเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความมั่นคงที่จะเกิดขึ้น ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ต้องเด็ดเดี่ยวอย่างมากด้วยนะคะ จริงจัง คนรักของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางความรู้สึกของคนรักให้ละกัน คนรักของชาวธาตุดินรู้สึกยังไงบ้างในช่วงตอนนี้ Three of Pentacles Eight of Cups Three of Wands เขาโฟกัสไปเรื่องของการทำมาหากิน การทำงาน การพบปะผู้คน งานสังสรรค์ งานที่ต้องพบเจอผู้คน เขาคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะ อืม มันเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เริ่มต้น ที่ได้มาพบมาเจอกับตัวคุณ แต่บางครั้งก็ต้องแบ่งเวลาในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างครอบครัวด้วย ด้วยนะคะ ไปด้วยกัน ความสัมพันธ์อะ สามคนนะคะ มันยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ เลือกไม่ได้ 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 แต่ว่ายังมองถึงในเรื่องของอนาคต ที่จะต้องเดินหน้าต่อไป ที่จะต้องเดินหน้าต่อไป ตอนนี้เหมือนกับกำลังทำให้แบบมันดีที่สุดอะ มันดีที่สุด ทุกๆฝ่ายเท่าที่จะทำได้ประมาณนั้นนะคะ ความรู้สึกของคนรัก ก็สำหรับชาวธาตุดินแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะนะคะ ในความรักในความสัมพันธ์สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังนะคะ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ